เย้
อยากหนีความจริงที่โหดร้าย
เย้
จากกัน กอดเธอเอาไว้
นี่
ห่อหมกลูก ห่อหมกกินห่อหมกไปก่อน
เสื้อคลุมมาแหละ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้ยี่เธอให้แกะ แกะเทียนอยู่ข้างล่างอันนี้อันนี้
แล้วนี่ได้ป่ะ
ไก่ย่าง ไก่ย่าง กล้วยนี่ เป็นยี่สิบสามสิบต้นก็ แต่ตั้งแต่รอบมา
ไป
เอ้ยไม่สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
โอ้
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
ฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคน
เพื่อความฝัน มีคำสัญญา
ยายไปจ้าแม่ แม่ถอดแว่นมา ยายสุดยอดเลย เดี๋ยวตก ป้า ยายยาย นั่งเถอะ โอ้ย เอ้ย
ต้มก็ได้ กินหมู
สวยอ่ะ หนาว
เอาแบกกี้ป่ะ
เธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง
จากนี้ ใจฉันจะ มีแต่เธอ เธอไม่มีวันจากจากใจ
เลือดฟ้าฟ้า นับร้อยลายตาพาใจหวั่นไหว คนที่เรารักคิดถึงเธอมากคิดถึงกว่าใคร